ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิศราญนิยายเสียง ช่องของนิยายหลากหลายรสชาติ วันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับนิยายเรื่อง ลวงเล่ห์เจ้ามาเฟีย ประพันธ์โดย วรดร ให้เสียงบรรยายโดย พิศราญ บทนำ ลวงเล่ห์เจ้ามาเฟีย นำโดยทายาทมารินคนโต อาเธอร์มาริน ปะทะโฉมตรู นัชชาวีดีม่าเบนิคอฟ สุดสวาทของตระกูลเบนิคอฟ สิงห์หนุ่มปะทะสิงห์สาวมอสโก กับบิดาที่ห่วงลูกสาว และแม่ที่รักลูกยิ่งกว่าสิ่งใด อธิบายมาดีม่า แม่อยากรู้เหตุผล นี่คือคำพูดของมนุษย์แม่ และนี่คือคำเถียงของมนุษย์พ่อ ไม่ต้องร้องลูก เดี๋ยวแดดเคลียร์เอง รุ่นพ่อแม่ห้าวยังไง รุ่นลูกแซ่บกว่า10 เท่า บทที่ 1 นัชชาวีดีม่าเบนิคอฟ ทายาทสาวสวยเพียงคนเดียวของตระกูลเบนิคอฟ ผู้ซึ่งทรงอิทธิพลทางการค้า ห้างสรรพสินค้าเบนิคอฟมอลยืนยงมากว่า 200 ปี จึงไม่แปลกที่เธอจะเป็นเป้าสนใจจากคนรอบข้าง สาวละอ่อนวัย 23 ปี เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของผู้ชายเย็นชาที่สุดในโลกสำหรับคนอื่นๆ แต่ดิมิทรีกลับเป็นคุณพ่อที่แสนดีและอ่อนโยนของดีมาตลอดกาล เธอถูกหล่อหลอมมาสองแบบ ต้นแบบคือบิดาที่เข้มงวดและเย็นชา กับมารดาผู้ที่อ่อนโยน แต่ไม่เคยยอมแพ้โชคชะตาชีวิต มันจึงผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัว ก่อกำเนิดเป็นมนุษย์ผู้หญิงขี้วีน พูดยากและติดเย่อหยิ่ง แต่ก็มีความอ่อนน้อมในบางครั้ง หากเธอต้องการทำ สวย รวย ยังน้อยไปสำหรับนัชชาวี เบนิคอฟยิ่งยงมากว่า 200 ปี โดยธุรกิจห้างสรรพสินค้า มันไม่แปลกหรอกหากเธอจะเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายค่อนมอสโกอยากทำความรู้จัก แต่การเข้าถึงนัชชาวีเป็นอะไรที่ยากที่สุด พวกเขาต้องฝ่าด่านอรหันต์ถึง3ด่านด้วยกัน ด่านแรกคือคุณพ่อสุดหวง ดิมิทรีเบนิคอฟ ด่าน2คือน้องชายสุดเข้ม ดานิลเบนิคอฟ ด่าน3คือบอดี้การ์ดฝูงใหญ่ๆ ที่ตามติดจนไม่มีผู้ชายคนไหนฝ่าเข้าไปใกล้เธอได้ ดีมาไม่ควรทำแบบนั้นนะคะ ใครเห็นเข้าจะทำให้เบนิคอฟเสื่อมเกียรติ คุณแม่ยังสาวติงเสียงเข้ม นางอ่อนอกอ่อนใจกับพฤติกรรมของบุตรสาว แล้วนางก็สั่งสอนนัชชาวีไม่ได้เสียด้วย เมื่อบิดาสุดหล่อถือหางและคอยให้ท้าย ลูกยังเด็กหน่าทูลหัว โตขึ้นกว่านี้แกก็จะรู้เอง ทุกครั้งที่ถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องนิสัยและความประพฤติของนัชชาวี ดิมิทรีมักจะออกรับแทน และคอยแก้ตัวให้ทุกครั้ง มารดาที่หัวอ่อนเชื่อฟังสามี ก็ยอมลงให้เหมือนเคย แม้จะไม่ใคร่สบายใจ แต่ก็ต้องทน เมื่อสิ่งที่ดิมิทรีมอบให้บุตรสาว ก็เพราะความรักล้วนๆ นัชชาวีจึงไม่รู้ว่ากริยาที่เธอเป็น และทำออกไปจนคนอื่นเห็น มันไม่ได้น่ารักน่าเอ็นดูเลยสักนิด เมื่อหล่อนมีบิดาคอยทูลหัวทูลเกล้าไม่ว่าอะไร บุตรสาวของเขาคือนางฟ้า ในสายตาคนอื่นจะเป็นไรช่าง เขาต้องสนด้วยหรอ ดิมิทรีคิดแบบนั้น เขาไม่เห็นต้องสนใจหรือแคร์ใคร ชายหนุ่มต้องการชดเชยให้นัชชาวี ในช่วงที่เขาไม่ได้อุ้มชูเธอ แต่มันเยอะไป จนเขาสร้างผู้หญิงหัวแข็งคนหนึ่งขึ้นมาบนโลกที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายหล่อนไม่เคยสร้างความไม่พอใจให้ใครเลยถึงจะดื้อรั้นถึงจะเย่อหยิ่งในสายตาคนอื่นแต่สำหรับบิดานัชชาวีคือหัวใจทั้งดวงของดิมิทรีเขากันเธอออกจากความวุ่นวายทุกประเภทคอยกันท่าผู้ชายอันตรายทุกคนบนโลกไม่ให้เฉียดเข้าใกล้นัชชาวีจนเป็นเหตุให้เธอต้องเสียน้ำตาแต่ดิมิทรีไม่ใช่พระเจ้าเขาไม่สามารถขีดเขียนทางเดินให้บุตรสาวได้ชะตาลิขิตนัชชาวีมาตั้งแต่หล่อนกำเนิดต่อให้บิดาพยายามกีดกันสักวันเธอก็ต้องเจอกับความรักเนื้อคู่ของเธอรัสเซียมีเบนิคอฟแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามหาเศรษฐีของรัสเซียจะมีแต่ตระกูลเบนิคอฟเท่านั้นหนึ่งในตระกูลดังมีมารินรวมอยู่ด้วยหากคนหนึ่งเป็นไฟที่กำลังลุกโพลงอีกฝ่ายก็คือหิมะเหนือยอดเขาไกลโพ้นโหดเหี้ยมและห้าวหาญไม่แพ้กันไม่อยากจะคิดหากจับสองตระกูลมารวมกันจะก่อเกิดทายาทที่ร้ายกาจเพียงไหนอาเธอร์มารินตัวแสบของตระกูลมารินเขากำลังขึ้นแท่นแทนที่บิดาเป็นผู้นำของมารินที่เด็ดขาดไม่แพ้พ่อใบหน้าคมคายของอาเธอร์หล่อเหลาชวนมองเขามีนัยน์ตาสีดำดังนิลจมูกโด่งรับกับปลายคางบึกบึนหากชายหนุ่มคิดจะเอาดีทางด้านการขายหน้าตารับรองว่าเขาจะเป็นขวัญใจสาวๆได้ในเวลาไม่กี่นาทีหากทว่าอาเธอร์เลือกที่จะเป็นตัวร้ายเขาก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเพราะมันฝังอยู่ในเส้นเลือดวิ่งพล่านทั่วกายเขาและพร้อมที่จะออกมาแผลงฤทธิ์เมื่อชายหนุ่มคือทายาทตัวจริงของมารินผู้มีอิทธิพลของแท้หนุ่มสาวสองคนที่เป็นลูกครึ่งมีมารดาเป็นคนไทยทั้งคู่คนหนึ่งเติบโตขึ้นมาและถูกฝึกปรือเป็นผู้นำในอนาคตเขาต้องเป็นตัวแทนพ่อและเมื่อถึงเวลาอาเธอร์ก็ทำได้ดีไม่มีที่ติไม่เสียที่บิดาฟูมฟักอีกคนหนึ่งก็ไม่ใช่ย่อยวิกตอเรียเป็นหญิงแต่ก็แกร่งไม่แพ้ใครแต่เธอเลือกที่จะอยู่ใกล้ชิดบิดามารดาเมื่อหากมีทัพหน้าเป็นเกราะเธอก็ขอระวังหลังเองแม้ไม่ได้อยู่ด้านหน้าแต่ใครก็ตามหากคิดจะแทงข้างหลังก็คงทำไม่ได้ง่ายๆเช่นกันมารินจึงแกร่งจนไม่มีใครกล้ายุ่ง น้องชายทำไมทำหน้าเหมือนปวดอึ วิกตอเรียสุดนั่งฝั่งตรงข้ามน้องชายสุดหล่อเธอมองหน้าน้องชายแล้วจึงยกแก้วกาแฟขึ้นจิบ วิกเห็นนี่ยัง เสียงของอาเธอร์ติดจะหงุดหงิดเขาโยนหนังสือพิมพ์ให้พี่สาวดู อะไร วิกตอเรียลากหนังสือพิมพ์มาเปิดและมองหาสิ่งที่น้องชายต้องการให้เห็น อะไรอ่ะไม่เห็นมีเลย เธอดูแต่หน้าธุรกิจไม่เคยสนข่าว gossip เพราะมันไม่จรรโลงใจนักข่าวสมัยนี้แทบจะไร้จรรยาบรรณมุ่งแต่จะหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองอย่างเดียวไม่สนใจผลกระทบหากเกิดขึ้นเพราะข่าวที่ตัวเองเขียนที่สำคัญส่วนมากมันไม่ใช่ความจริง หน้ากลางวิก อาเธอร์กระแทกเสียงตอบแค่เห็นเขาก็ล้มขึ้นมือดีนั่นมันจับภาพเขากับผู้หญิงคนนั้นได้ตอนไหนเขาจำหน้าหล่อนไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะเหตุการณ์นั่นเหมือนเป็นการจัดฉากเขาไม่เคยเปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนไหนเข้าถึงตัวจนปรากฏภาพฉาวๆแบบนี้ขึ้นมามารดาเขาไม่ชอบท่านสอนให้เขาเป็นสุภาพบุรุษและให้เกียรติผู้หญิง เฮ้ย เล่นของสูงนั่นนายอ่ะนี่มันดีมากนะชาวีเบนิคอฟลูกสาวหัวโปรดของคุณดิมิทรีเชียวนะ วิกตอเรียอุทานเสียงหลงเมื่อเธอมองเห็นภาพเฉาๆถึงจะถูกเบลอหน้าคาดตาด้วยเส้นดำทึบแต่เขาหน้าแบบนี้เธอไม่มีทางจำไม่ได้ลูกสาวสุดสวยของตระกูลดังเบนิคอฟแถมพ่อหล่อนห่วงยิ่งกว่าไข่ในหินเสียด้วยสิงานนี้น้องชายคงลำบากพอตัวเพราะฝั่งนั้นก็ไม่ใช่ขี้ไก่ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตอนไหนฉันไปจูบกับเขาได้ยังไงยังไม่รู้อะไรจะซวยแบบนี้วะ ชายหนุ่มบ่นอุบทิ้งตัวนั่งบนเก้าอี้พร้อมกับยกมือขึ้นกุมขมับเตรียมล้างหูรอได้เลยอาเธอร์งานนี้แม่เอานายตาย สาวสวยยิ้มกว้างหล่อนยกมือขึ้นปาดต้นคอตัวเองพร้อมทั้งพูดทับถมพร้อมกับยิ้มกว้าง แง่แหละแม่คงบ่นจนหูชาแม่มโคตรซวย อาเธอร์ยังบ่นไม่หยุดชายหนุ่มอารมณ์ไม่ดีจนรู้สึกขวางหูขวางตากับทุกสิ่ง แค่บ่นก็ดี วิกตอเรียเบ้ปากเธอพูดพร้อมกับคิดหากมารดาหยุดแค่บ่นน้องชายก็คงไม่เดือดร้อนนักเรื่องเช้าๆแบบนี้ผู้หญิงเสียหายมากกว่าส่วนผู้ชายลอยลำแต่หากมากกว่านี้ล่ะเธอไม่อยากจะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าเลยมันน่ากลัวพิลึกวิกตอเรียไหวไหลเธอรีบซดกาแฟในแก้วไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์น่าพรั่นพรึงในอนาคตหากมารดาจะไม่ยอมอยู่เฉยๆเพราะเห็นใจฝ่ายผู้หญิงที่คำพรมารินแม้จะล่วงเลยเข้าวัยกลางคนมีบุตรสาวและบุตรชายโตเป็นหนุ่มสาวแต่นางก็ยังสวยสมวัยเป็นคนเฉียบขาดและเป็นที่เกรงขามจากทุกคนไม่ว่าจะบิดาที่เป็นมาเฟียตัวเอยังยอมลงให้ภรรยาคนสวยพี่น้องสองสิงเองก็เกรงใจมารดาเรื่องนี้นางคงไม่สามารถอยู่เฉยๆได้เพราะภาพเหตุการณ์เช่นนี้คนที่เสียหายคือผู้หญิง สวยโคตร ชายหนุ่มยังบ่นไม่หยุดความซวยมาเยือนแบบไม่ให้ตั้งตัวเขายกมือขึ้นกุมขมับปวดหัวจี๊ดๆจนไม่อยากคิดอะไรดวงตาคมดุมองภาพข่าวด้วยความกลัดกลุ้ม เบนิคอฟ อธิบายมาดีมาแม่อยากรู้เหตุผล นีรนาถกำลังซักฟอกบุตรสาวจนเธอนั่งคอตกน้ำตาคลอเมื่อภาพเช้าๆถูกตีพิมพ์หราหน้ากลางของสื่อสิ่งพิมพ์เจ้าใหญ่โดยที่ดิมิทรีสั่งระงับไม่ทันหนุ่มใหญ่เองก็นั่งหน้าเคร่งไม่แพ้ภรรยาคิ้วเข้มๆของเขาขมวดแน่นเดือดจัดแทบจะบุกไปเค้นคอไอ้หนุ่มนั่นให้รู้เรื่องมารินแล้วไงวะเขาต้องกลัวด้วยเหรอไอ้หมอนั่นหยามหน้าเขาแอบทำไม่ดีไม่ร้ายบุตรสาวของเขาจนฉาวโฉ่ไปทั้งเมือง ไม่ต้องร้องลูกเดี๋ยวแดดเคลียร์เอง ชายสูงวัยปลอบใจบุตรสาวเขาลูบมือลงบนผมสลวย พอเลยค่ะคุณน่ะหยุดเลยนะนิชาบอกแล้วอย่าตามใจลูกมากนักดูสิสร้างเรื่องเสียจนแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวเดิน นางบ่นอุบหันไปตวัดค้อนให้สามี เพราะเขาเป็นเหตุ ดิมิทรีอยากชดเชยความผิดของตัวเอง เขาเลยประคบประหงมตามใจนัชชาวี จนแทบเสียคน ออกรับแทนจนบุตรสาวแกร่งกล้าไม่กลัวใคร จนกระทั่งพลาดท่าในที่สุด แม่คะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น เธอช้อนสายตาสำนึกผิดมองมารดา ดีมากับเขาไม่ได้เกินเลยกันสักนิดค่ะ แต่ดีมาก็ไม่รู้ว่าตัวเองไป ทำอะไรแบบนั้นตอนไหน ทุกอย่างมันเบลอไปหมด หญิงสาวพยายามแก้ตัว เธอมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ถลำลึกขนาดนั้น เธอยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง แค่เสีย first kiss ส่วนอื่นๆยังอยู่เหมือนเดิม แม่เคยสอนแล้วใช่ไหมดีมา เป็นผู้หญิงให้เพลาๆปาร์ตี้ หนูเคยฟังแม่ไหมคะ นางตวาดกลับดวงตาคมถลึงใส่สามีที่ทำท่าจะออกโรงปกป้องบุตรสาวเหมือนเดิม หยุดอยู่แค่นั้นเลยค่ะคุณ ตอนนี้นิชากำลังโกรธ หากไม่อยากถูกนิชาตะเพิด ช่วยกรุณาหุบปากและทำตัวนิ่งๆไว้ นานๆภรรยาที่อ่อนน้อมจะลุกขึ้นมาโวยวายสักที ดิมิทรีจึงทำได้แค่สลดและยอมฟังอย่างสงบ ไม่อย่างนั้นเขามีสิทธิ์กระเด็นออกมานอนนอกห้องแน่ ดีมาไม่คิดว่ามันจะมีภาพหลุดนี่คะ หญิงสาวพยายามแก้ตัว แต่ยิ่งพูดจุดเดือดของมารดาก็ยิ่งปะทุ อย่ามาเถียงแม่นะดีมา เราน่ะทำตัวเหลวไหลจนสุดที่แม่จะทน ต่อไปนี้ฟังแม่ได้อย่างเดียว ข่าวแย่ๆแบบนี้มีแต่เสียกับเสีย เราเป็นผู้หญิง ที่สำคัญเราแบกเบนิคอฟห้อยท้ายไว้ด้วย อย่าทำตัวแบบนี้อีก มันจะทำให้คุณย่าผิดหวัง ส่วนเรื่องนี้แม่จะจัดการเอง นีรนาถโกรธจัด นางไม่อยากให้ชื่อเสียงของเบนิคอฟเสียหาย แต่บุตรสาวดันสร้างเรื่องที่มันฉาว จนไม่อาจทนนิ่งดูดายได้ มัมคงไม่ว่าหรอกมั้ง ดิมิทรีพยายามช่วย นีรนาถแหวเสียงเขียว นิชาบอกให้คุณหุบปากค่ะ เพราะเกรงใจสามี และเห็นว่าทุกสิ่งที่สามีทำเพราะความรักอันท่วมท้น เธอเลยไม่อยากขัดใจ แต่เมื่อเหตุการณ์ดูท่าจะบานปลาย นีรนาถคิดว่าคงทนมองเฉยๆไม่ได้ ผม ดิมิทรียังจะพยายามอีกครั้ง หากคุณคิดจะเสนอความเห็นเรื่องนี้แล้วก็ นิชาจะลงไปนอนกับดานิว คำบอกกล่าวที่เรียบสนิทแต่แววตาของหล่อนจริงจัง จนเขาต้องยอมหุบปากนิ่ง เล่นขู่จะให้นอนคนเดียว ทั้งที่นอนเคียงข้างกันมานานกว่า 20 ปี เล่นไม้นี้หนุ่มใหญ่เลยต้องยอมสงบลง ได้แต่ส่งสายตาเห็นใจไปให้บุตรสาวแทน งานนี้แดดขอไม่ยุ่ง แม่คะ ไม่ต้องพูดอะไรเลยดีมาก งานนี้หนูฟังแม่ได้อย่างเดียวค่ะ หากว่าหนูยังรักและเคารพแม่อยู่ นีรนาถเล่นไม้นี้ ทั้งบุตรสาวคนสวยกับสามีสุดหล่อเลยทำได้แค่ฟัง เป็นเพราะแม่เลี้ยงลูกไม่ดีเอง เลยทำให้เบนิคอฟต้องเสื่อมเสีย แม่ขอรับผิดชอบความผิดนี้ไว้เอง นีรนาถออกตัวแรง นางพูดเสียงสั่นเครือ จนสามีและบุตรสาวได้แต่อึ้ง ไม่กล้าแม้จะแย้ง แม่จะไปเจรจาและหาข้อสรุป ซึ่งหนูต้องทำตามห้ามบิดพลิ้ว นัชชาวีคิดในใจเซ็งๆ ว่าแล้วมารดาต้องมาไม้นี้ นี่คงคิดจะจับเธอทูลให้คู่กรณี เมื่อข่าวเช้าๆเช่นนี้ มีทางเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ แต่จะให้โต้แย้งก็คงทำไม่ได้เช่นกัน เพราะดูก็รู้ งานนี้แม่มาเต็ม ผมว่ามันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้น เดี๋ยวคนก็ลืม เชื่อสิ ด้วยความห่วงลูกสุดจิต ดิมิทรีเลยพยายามแย้ง คุณ นีรนาถหันมาถลึงตา เธอกระซิบดุสามีเสียงเคร่งเครียด โอเคครับ ตามใจคุณเลยนิชา ชายหนุ่มทำหน้าย่น เขาถอนใจเฮือกใหญ่ๆ ภรรยากำลังโกรธจัด นีรนาถเป็นตัวแทนมารดาเขา เธอคงไม่อยากทำให้เบนิคอฟเสียชื่อ เพราะรับปากมารดาเขาไว้นั่นเอง หนุ่มใหญ่เลยได้แต่ทำใจ เจอกันอีกทีทุก 10 โมงเช้าของวันอังคาร พฤหัสบดี และวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ